ซ้ายขวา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  โอ้โห อลังการ ชุดนี้นะครับมีชื่อชุดว่าชุดอัปเกรดเทพีแห่งเกลียวคลื่นนะครับซึ่งมีระดับอยู่ที่ เจ็ด ดาวเลยนั่นเองนะครับแล้วดูความสวยของมันครับเดี๋ยวเรามาดูกันช้าๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับเวลหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้เอาตรงคือได้เวลหนึ่งมาก็ผมว่าน่าจะเป็นชุดที่ โห โห โหโห เอาจริงนะ คุ้มค่าจริงๆเลยต่อไปเวลสองนะครับอันนี้เป็นแบบเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับก็คือเวลาแบบเราอยู่หน้าล็อบบี้แล้วเพื่อนชวนเข้ามาก็จะเป็นท่าเมื่อกี้เลยนั่นเองเวลสามนะครับชุดจะแตกต่างจากเวลหนึ่งนะครับแต่ว่าความโอ้โห โอ้โหต่อไปครับเวลสี่นะครับเวลสี่มันก็คืออย่างนี้ไป kill feed นะครับสุ่มประซ้ำขึ้นมาแบบนี้เลยเวลห้านะครับก็จะมีแบบว่าแอนิเมชันเข้าสู่สนามรบนั่นเองนะครับเวลาเข้าร่วมทีมมาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเป็นไงชวนเข้ามาปั๊บเปิดตัวแบบอลังการเอาไมกะพรุนโรยตัวแล้วก็ท่าทางพิเศษโอ้โห ท่าทางพิเศษก็คือแบบว่าอยู่ในเชียร์ปาร์คอ่านี่บนเกาะเกิดและเชียร์ปาร์คครับสามารถใช้ได้นะนะครับต่อไปครับเวลสามนะเป็นแบบนี้แล้วก็เวลสี่นะครับเป็นแบบเวลเวลเวลหกสิเป็นแบบนี้นะครับนี่ชุดจะสวยขึ้นจากเวลสามนะครับแบบนี้เลยความต่างของมันก็คือสวยขึ้นมีผมยาวขึ้นแล้วก็มี tag ด้วยนะครับเวลาโดดตรงหน้าเครื่องบินนะครับเราจะขึ้นมาเลยว่าอันนี้เป็นตัวละครอะไรนะครับแล้วก็มีรายงานด้วยนี่แบบเวลาเข้าเชียร์ปาร์คก็จะมีบอกว่าคนนี้เข้าสู่เชียร์ปาร์คแล้วนั่นเองนะครับสุดท้ายครับร่างเปล่งประกายทุยร่างเปล่งประกายนะครับก็คือเวลาเราโดดลงมาจากฟากฟ้านะครับแล้วก็จะมีออร่าขี่แมงกะพรุนโดยรวมแล้วนะครับผมยกให้เป็นชุดที่สวยที่สุด เท่าที่เคยมีมาวันนี้นะครับเราเติม ยู ซี กันมาจำนวน สี่หมื่นแปดพัน ยู ซี นะครับขอขอบคุณเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming ก่อนละกันนะครับก่อนที่จะไปเริ่มสุ่มกันขออนุญาตแปะราคาให้กับทุกคนหรือใครสนใจนะครับก็สามารถไปเติมได้ที่เพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming เลยนั่นเองนะครับโลโก้จะขึ้นให้ตรงมุมนู้นใครสนใจก็ฝากเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
มาเดี๋ยวมาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นการสุ่มแบบใช้เหรียญเกลือก่อนแล้วกันเนาะมันจะมีเหรียญเกลือให้เราสุ่มอยู่สามร้อยนะครับแล้วก็สุ่มได้ห้าครั้งนั่นเองขอแบบเหรียญเกลือ แล้วได้เลย
Believe in yourself, and good luck to you.
เหมือนจะมีปืนด้วยหรือเปล่าแล้วก็ ตรงกลางคือชุดอัปเกรดอ๋อโอเคเข้าใจตรงกันนะครับก็คือชุดจะมีอยู่สาม สี่อันด้วยกันสี่อย่างมีปืนมีกุ้งมีสาหร่ายแล้วก็มีชุดน้อง Little Mermaid ซึ่งของแต่ละอย่างในตารางก็จะออกตามเซตของมันเราสามารถล็อกได้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะล็อกเลือกออกสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นะครับนี่อย่างนี้มันมันออกอันนี้แปลว่าเรามีโอกาสได้ชุด
Okay.
Little Mermaid นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราน่าจะเห็นว่าตรงด้านล่างของเรามันจะขึ้นไฟบอกนะว่าแบบเนี่ยครั้งเนี้ยคุณสุ่มครบห้าครั้งแล้วครั้งที่หกครับคุณจะได้เซตนี้นะครับซึ่งเราสามารถเลือกเซตที่จะลงได้นะเรามาเริ่มต้นกันที่
Okay.
สิบกล่องหรือว่าสิบครั้งนะครับกับหกร้อย ยู ซี โอ้โหไม่มีส่วนลดด้วยนะน่าจะเกลืออยู่แล้วล่ะปะกล่องนี้แต่จริงๆในในบรรดาชุดอัพที่ผมเคยสุ่มมาค่อนข้างจะไม่เกลือนะถ้าเอาแค่ชุดอัพนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปอัปเกรดต่ออันนั้นเกลือ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแค่ชุดอัพแบบเวลหนึ่ง What กระเป๋าสะพายขุมทรัพย์ ระดับสีแดง เหมือนจะออกง่ายเหรออุ้ยแล้วมีกระเป๋าขยับได้ด้วยนะเหมือนใส่ น้ำทะเลลงไปในกระเป๋าต่อไปครับยี่สิบกล่องเอาว่าผมจะไม่นับกล่องแล้วกันมันน่าจะหลายกล่องพอ
Believe in yourself,
สมควรก็สุ่มไป
and good luck to you.
เรื่อยแล้วกันนะครับเรามาดูกันว่า ยู ซี สี่หมื่นแปดพัน ของเราจะเหลืออะไร ระเบิดควันใต้สมุทร แล้วเหมือนจะล็อกอะไรออกหรือเปล่าเมื่อกี้มันกระพริบ ท่าเต้นระดับสีแดงอ๋อ กระทะอุ้ยทุกคนของออกง่ายอยู่นะ ออกง่ายเลยนะครับมีท่าเต้นเล่นน้ำนะครับแล้วก็กระทะแล้วก็ตามด้วยระเบิดควันใต้สมุทรมาอีกแล้ว มาอีกแล้วท่าเต้นซ้ำโอเค โอเคนะครับของเกลือของซ้ำเปลี่ยนเป็นเหรียญให้โอเคเข้าใจตรงกันนะครับของทั่วไปออกง่ายครับ ออกค่อนข้างจะง่ายเลยเราได้ท่าเต้นกระทะควันเยอะมากชุดไม่ได้เลย ต้องแลกเอาหรือเปล่ามันมีให้แลกอยู่ใช่ไหมแต่ตอนที่ผมสุ่มมาชุดเตะชุดอัปเกรดมันออกง่ายอยู่นะ นะ
I am with you.
ชุดมันออกง่ายคือชุดอัปเกรดมันออกง่ายคือมันออกง่ายแต่ไอตอนอัพอะ ไอตอนอัพอะยากคือผมสุ่มหลายอันเลยนะชุดอัพอะ คือออกง่ายทุกชุดนะครับลองดูกันนะโหแล้วตัวเล็กมากเลยอะ โอ้โห โอ้โห อือหือ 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 เปิดพัดลมเลยกูถึงต้องกลับเปิดพัดลมเลยตอนนี้กูเริ่มร้อนละ โอ้โห แป๊บนึงนะกูเปิดพัดลมเลยร้อนเลยเหงื่อเหงื่อเริ่มแตกละ เหงื่อเริ่มแตกละตอนนี้ หือบะฮึ่มเลยเว้ยเฮ้ยโหไปอัปเกรดกันได้เลยปะเราอัปเกรดกันตอนนี้ได้ปะเฮ้ยอัปเกรดได้แล้วจากเวลหนึ่งไปเวลสองอัพก่อนเลยนี่แน่ปลดล็อกเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ววะแลกพื้นหลังไปแล้วกันอะไปเออ
Okay.
ติดตั้งทันทีสามสองหนึ่ง โห โห โหโห สวยมากสวยตาตื่นแล้วผมว่าคุ้มนะผมว่าคุ้มเพราะว่ายังไงเราเวลาเราไปล็อบบี้อื่นยังไงก็ได้ครับโอ้โห อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ไม่ไม่ชัดไม่ชัด ดูพื้นหลังกันไปก่อนครับทุกคน พื้นหลังสวยมากตอนนี้ โอ้โห อือหือ อือหือ อือหือโอ้ อือหือโอเค ว้าวเป็นพื้นหลังที่ดี ตอนนี้ผมอัพเป็นเวลสองแล้วเนาะเวลสองจะไปเวลสามนะครับคราวนี้ผมจะอัพเวลสามกันก่อนแล้วกันเวลสามแรกนี่มาเก้าเหรียญแล้วก็อัปเกรดเลยจากเวลสองมาเวลสามเรียบร้อยครับผมเลเวลอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เวลสามแล้วต่อไปครับขาดอีกประมาณเก้าร้อยกว่าเหรียญ เป็นเวลสี่ไปครับยาวไป เดี๋ยวคลิปนี้อัพลงแทบจะทุกวันอยู่แล้วครับไปดูได้นะแดง แดงเออ หอยทากโต้คลื่นผมห้าร้อยได้ครับได้เติมใหม่ ดูดิปกติครับตายต้นเกมมาเริ่มปกติแล้วนะ ออกแนวแบบ ไม่เอาดูไปเรื่อยไอ้กุ้ง ออกมาแล้ว โอเคเราน่าจะเหมาตารางแล้วหรือเปล่าทุกคนใช่เราเหมาตารางหมดแล้วนะครับเกลี้ยงตารางกดไป เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อัปเกรดเลย รึมขาดอีกสามดาวเองอะแต่น่าจะไม่พอครับนี่ก็คือเวลสี่นะครับที่เราได้มา ว้าวในตอนนี้นะครับเราสุ่มไปได้ถึงประมาณเลเวลสี่นะครับซึ่งก็จะมีแค่ชุดนะครับแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าท่าเปิดตัวแล้วก็จะมีต่างแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเพิ่มโบมาและสุดท้ายครับก็คือ kill feed นั่นเองซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากได้นะครับแต่ว่าผมไม่สามารถไปขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดได้เพราะว่าตังค์ไม่พออยากได้เหมือนกันแต่ตังค์ไม่พออยากได้อันนี้มากเลยอะโอ้ โห โคตรจะพริ้วไหวดุจสายน้ำดูดิ โอ้ยนางสวยมากเลย เฮ้ยแต่วันนี้ทำไมไม่กระตุกนะ เหมือนทุกอย่างจะดีขึ้นหรือเปล่าโอ้โหนางสวยมากเลยอะสักถึงท่า
I got supplies.
เรารู้นะว่าพวกนายมองอะไรกันนะ ไม่เดี๋ยว กำลังมาช่วย กำลัง กี่ตัววะ
สามตัวพี่ฝน Three people.
เอาเฮียละ โอ้โห เราเป็นสายชัดอุบไม่กลัวอยู่แล้ว โอ้โหโอ้โหเป็นล้าน
หนึ่งตัวแล้วอะ
นกหนึ่งนกหนึ่ง นกสอง อีกตัวหนึ่ง น้องระวังน้องระวังพี่ยินเสียงพี่ยินเสียง ตึม
หนึ่งตัวนะ
มา มามามา สวย สอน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 พาเล่นพาเล่น
ไอซีดไอ
สอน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  สวยมากนี่แหละทีมเวิร์กที่เราต้องการน้องเจอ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 
ไอ สวย
น้องซ้อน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  ซ้อนรีเฟกซ้อนรีเฟกซ้อนรีเฟก
ซ้อนอยู่
ซ้อนรีเฟกซ้อนรีเฟก ด้านขวา เจอ นี่ไงเรา
แจ็คดีนะ
นี่ไงเรา
มันพูด
นี่ถ้าเราไปแข่งนี่ ไวเปอร์อีสปอร์ตนี่ไม่ได้แชมป์ปีปีโลกสองพันสิบสองสองรอบปะเนี่ย
<laughs> พี่ขอร้องอย่าอย่าอย่า
<laughs>
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง น้องเห็นคนปะ
ไม่เห็น
น็อกน็อก
อ๋อเห็นละ อ๋อเออที่นั่นแหละ
สวย ไม่มีไม่มีไม่กล้ายิงหรอกเจอแล้วในบ้านในบ้านหลังคา มันกลัวมันกลัวขวามาน้องขวามา
ซื้อมา
ล่วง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  ดูดีๆนะดูดีๆนะนี่ไงมะพร้าวน้องไม่กินมะพร้าวอ่ะนี่มะพร้าว
ไหนว่ามะพร้าวโอ้โห
เฮ้ยวิ่งอยู่นั่นน่ะ
ทำไมของ
น็อก
ไม่มีความยิงโดนใดๆทั้งสิ้นสภาพพะโหลอืม
น้อง
ไกลๆยิง บ้านใกล้น่าจะโล่งไม่มี
นอนยิงอยู่หลังต้นไม้ teamwork teamwork
หน้าขา
ต้นไม้ต้นนี้ นี่ไงนอนยิงนอนยิงนอนยิงแต่ไม่โดนนอนยิงแต่ไม่โดน น้องพี่จะข้ามถนนซ้อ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 นน้องซ้อนน้องซ้อนล็อกบ้านล็อกบ้านให้พี่ล็อกบ้านให้พี่พี่วิ่งข้ามอยู่ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มีหนึ่งทาง
โอ้ยเชี่ยเอ้ยสองข้างละ
นี่อยู่เนินนี่
Watch out!
โอเค
ตายเหลือพี่
มาดิเฮ้ย
จิตใจ อ้าวเพื่อนมาโดนคนสุดท้ายนี่ ไอ้จีหอย
ไอจีหอยเหรอ ไอจีหอย
We're the best.
เย้ เราเป็นทีมเวิร์กว่ะ
ทำไมนายยิงเรา
คลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จาก stream สดหรือว่าเทคนิคต่างๆแบบไม่สั้นจนเกินไปก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิป สิบ นาที สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสิกระ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ